อ่านะครับก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมนะครับแอดมินบิวนะครับที่นี่บริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับจำหน่ายรถมือสองนะครับบนถนนเอกชัย ติดกับห้างแมคโครจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้ก็มาทำการอัปเดตสต็อกกันนะครับว่าณตอนนี้นะครับร้านของเรานะมีรถอะไรขายอยู่บ้างนะครับ นะใครที่สนใจนะครับ ลองมาดูนะไลฟ์สดนี้นะครับเผื่อมีรถ ที่ถูกใจนะครับนะมาดูรถกันนะครับวันนี้นะก็ มาไลฟ์สดให้ดูนะครับว่ามีรถอะไรกันบ้างนะครับเป็นการอัปเดตสต็อกของเดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้ในส่วนของด้านหน้าของร้านเราเนี่ยนะฮะรถทำมาหากินนะครับประกอบอาชีพนะ มีเยอะเลยนะครับหกคันกันเลยทีเดียวนะด้านหน้านะครับสำหรับ รถทำมาหากินนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะก่อนแดดจะร้อนไปมากกว่านี้นะฮะ คันแรกนะครับคันนี้เป็น รถตอนเดียวนะครับกับ ดีแม็ก นะโฉมปัจจุบันนะครับ เครื่อง สามพัน นะเป็นตัว สามจุดศูนย์ เอส นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีขาวตรงสเปคนะครับแบบนี้นะ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับนะแม็กของ รุ่นอื่น นะฮะของโฉมปี สองพันยี่สิบ เนี่ยแหละครับนะจะเป็นของแม็ก ตัว L นะครับแม็กเดิมโรงงานนะของตัว L นะครับเอามาใส่นะใส่ตู้ทึบนะครับสองเมตรสิบนะครับ คันนี้ราคานะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับนะผ่อนเริ่มต้นนะครับ แปดพัน กว่าบาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับใครสนใจก็มาดูกันได้นะ ถัดไปนะครับคันนี้เป็น Revo นะโฉมปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ นะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับสวยๆเช่นกันนะครับสีขาวนะด้านหลังเป็นล้อกระทะ ผ่านะครับใส่ตู้สองเมตรสิบเช่นกันนะครับ นี่นะฮะ รักค่ายไหนชอบค่ายไหนก็เลือกเอาเลยนะครับสำหรับ ค่ายโตโยต้าหรืออีซูซุนะครับสำหรับรถตู้ทึบนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าเนี่ยสวยๆนะครับ
เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ
อ่านะฮะคันถัดไปนะครับคันนี้เป็น Revo นะครับ Revo นะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับเครื่อง สองจุดแปด นะ นี่ครับนี่คันนี้ สองจุดสี่ คันนี้ สองจุดแปด นะครับเลือกเอานะจะ กำลังเครื่องเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประเภทการใช้งานและกันนะครับ คันนี้แถมตู้ทึบนะครับหรือคอกให้ฟรีนะฮะแถมตู้ทึบหรือคอกให้ฟรีนะครับด้านหลังเป็นล้อกระทะแบบนี้นะฮะ นะครับแถมให้กันฟรีๆเลยนะ ก็คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะไมล์เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ ไมล์เพียง ห้าหมื่น นะเครื่อง สองพันแปด นะครับ ผ่อนก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเช่นกันนะครับเริ่มต้นนะผ่อนเริ่มต้นนะครับในเรทฟรีดาวน์นะครับ ถัดไปนะฮะคันนี้เป็น ไททันนะครับไททันนะ หุ้มเกราะหนาๆแบบนี้นะครับสายลุยนะโคตรเท่นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันนะครับสวยมากๆนะ นะครับไมล์หมื่นกว่าโลเองนะครับไมล์หนึ่งหมื่นกว่าโลนะฮะสวยๆนะครับ นะเป็นรถตอนเดียวนะครับ โฟร์ wheel นะคันนี้ ขับเข้าปงเข้าป่านะครับสบายนะใครที่ทำไร่ทำสวนนะครับ นะทุกของนะพืชพันธุ์การเกษตรนะครับ นะ ทางลำบากลำบากหน่อยคันนี้รับหยุดได้นะครับนะ โฟร์ wheel นะครับปีใหม่ๆใช้กันยาวๆเลยนะฮะ นี่นะครับกับราคานะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทนะครับกับเจ้าคันนี้นะบอกเลยเนี่ยของแต่งนะโหหลายตังค์นะครับด้านหน้าอย่างนี้ นะฮะชุดล้อนะครับ แผงบันไดนะครับกันชนท้ายนะ สวยนะครับ อ่าคันถัดไปนะฮะคันนี้เป็น ดี-Max นะครับโฉม Blue Power นะครับคันนี้เครื่อง สามพัน นะครับเครื่อง สามพัน นะใส่คอกเตี้ยอยู่นะครับ นะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นก็ แปดพัน กว่าบาทนะครับ นะใครมองหานะฮะรถคอกเตี้ยนะครับหรือจะใส่อย่างอื่นก็บอกเราได้นะเราจัดการให้ได้นะครับ ถัดไปคันนี้เป็นรถตู้เย็นนะครับรถตู้เย็นนะปี สองพันสิบแปด นะครับ นะสภาพสวยๆกันเลยนะฮะสีขาวแบบนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะ ตู้เย็นเย็นมากๆนะครับทำความเย็นได้ถึงลบยี่สิบห้าองศาเลยนะครับกับแอร์ยี่ห้อเดนโซนะฮะ นะของดีมียี่ห้อนะครับ ราคาเจ้าคันนี้นะมีราคาพิเศษให้นะครับเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นก็ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ รถกระบะ ดี-Max ตู้เย็นนะครับ อ่า เข้ามาโซนด้านในกันหน่อยนะฮะหลบร้อนไปกันต่อนะฮะเจ้าคันนี้นะครับเป็น Revo นะฮะ Revo โฉมแรกนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เป็นรถกระบะแคปตัวสูงนะเกียร์ออโต้นะครับกระบะแคปตัวสูงเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทนะครับผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทนะกระบะแคปตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับมีหลังคาด้านหลังนะครับ นะนี่หลังคานะ นะครับ สวยนะครับนะปกติเราจะเห็นนิยมเป็นอะไรหลังคาแคลรี่บอยแต่อันนี้ยี่ห้ออะไรเราไม่รู้นะครับแต่รูปทรงก็เก๋ๆดีนะคือ พอดีกับตัวกระบะนะครับนี่มียางกันลมกันกระแทกนะครับดีนะ สวยงามนะครับ อ่ะไปดูกันต่อดีกว่านะคันถัดไปนะครับคันนี้เป็น Vigo Champ นะครับ Vigo Champ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นะเป็นกระบะแคปตัวสูงเช่นกันนะครับปี สองพันสิบสี่ นะ คันนี้มีชุดเครื่องเสียงนะครับอยู่ด้านในนะเครื่องเสียงนะครับ นะลั่นๆเลยนะฮะไฟสวยๆวิบวับนะครับกับราคาเนี่ย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่นะฮะ ใครสนใจนะครับมองหา Vigo Champ นะเครื่องเสียงสายบันเทิงนะครับ คันนี้เลยนะ อ่ะไปกันต่อนะครับคันถัดไปคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับโฉมปี สองพัน ยี่สิบ นะครับนะหน้าเงาๆแบบนี้ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับครบนะครับด้านนอกสวยงามนะครับด้านใน นะมีจอสัมผัสให้นะครับมีกล้องหลังนะ สวยนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น กับเศษหลักร้อยนะครับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น กับเศษหลักร้อยเท่านั้นนะครับที่กล่าวมาเป็นในเรทฟรีดาวน์นะฮะ อ่าไปดูกันต่อนะครับสวัสดีคุณณัฐพลด้วยนะครับสวัสดีนะครับ คันถัดไปนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo นะฮะ Toyota Revo ตัว สองจุดสี่ Z Edition นะครับ <coughs> เป็นกระบะแคปนะ ตัวเตี้ยนะครับกระบะแคปตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ หาค่อนข้างยากนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะสำหรับกระบะแคปนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไมล์น้อยๆนะเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นก็ หนึ่งหมื่น กับเศษหลักร้อยเช่นกันนะครับ อ่าไปดูกันต่อนะฮะ คันนี้เป็น Revo นะสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับเกียร์ธรรมดานะ Revo สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับมีซุ้มล้อมาให้ใส่แม็กสวยๆแบบนี้นะครับสวยๆเดิมๆนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์ก็ไม่เยอะนะฮะ สี่หมื่นสองพัน นะครับ กับราคาอยู่เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะใครมองหากระบะ โฉมใหม่นะครับแบบนี้สี่ประตูตัวเตี้ยนะฮะ ก็แนะนำเลยนะคันนี้นะครับสวยนะ อ่ามีอีกนะครับกองทัพ Revo เรานะฮะ คันนี้ก็เป็น Revo นะครับตัว สองจุดสี่ Z Edition นะครับปี สองพันยี่สิบ นะสีขาวแบบนี้นะครับสีขาวแบบนี้แม็กสวยๆนะครับแม็กสวยๆนะ นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะคันนี้ราคานะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นะใครสนใจมองหานะครับกระบะแคป สีขาวตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถัดไปนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ Mitsubishi Triton สีส้มแบบนี้เลยนะฮะโฉมใหม่นะครับโฉมปัจจุบันนะครับ นะสวยๆนะครับเป็นสี่ประตูตัวสูงนะครับ คันนี้นะเป็นรุ่นเอ่อ สองจุดห้า นะครับ จี ที Premium Plus นะครับ นะสวยๆนะครับกระบะสี่ประตู Full Option นะฮะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับเพราะสุดฝั่งนี้ก็คือ โฟร์ wheel แล้วนะฮะ นะสวยๆแบบนี้นะครับ ป้ายแดงเนี่ยโอ้โหราคาสูงมากเลยนะครับนะแต่มือสองเนี่ยเราขายกันอยู่นะฮะเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะ นะฮะสวยมากๆนะครับออปชันที่ให้มาจัดเต็มมากๆนะใครสนใจนะแฟนไททันนะครับก็ต้องเป็นคันนี้เลยนะลองดูกันได้นะครับ คันถัดไปนะฮะคันถัดไปคันนี้เป็น Mitsubishi Triton เช่นกันนะครับตัว สองจุดสี่ จี แอล นะครับ จี แอล เอส นะครับเป็นตัว Athlete นะครับ Athlete ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับของทาง Mitsubishi Triton นะครับ นะสวยๆนะครับสีดำตัดด้วยสีส้มนะครับ นะมีเอกลักษณ์ดูดีนะครับ อันนี้ก็เป็นโฉมที่สองนะครับของ Triton นะฮะ สวยๆนะครับเป็นสี่ประตูนะปี สองพันสิบแปด นะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าคันถัดไปนะคันนี้เป็น ดีแม็ก นะ ดีแม็ก นะครับสี่ประตูนะตัวสูงนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสดใหม่มากๆนะครับ นะเพราะว่าไมล์เนี่ยน้อยมากเลยเพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับมีประวัติการเข้าศูนย์นะ เช็คกันได้นะครับสวยๆกริบๆเลยนะคันนี้ ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะครับกับราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นก็ หนึ่งหมื่น กับเศษหลักร้อยนะครับ หนึ่งหมื่น กับเศษหลักร้อยนะ ใครแฟนคลับอีซูซุนะครับรักและชอบในโฉมนี้ได้เกียร์ออโต้แนะนำเลย นะครับ อ่าคันถัดไปนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ Toyota Vios นะ นะครับนี่เลยนะสวยๆนะครับ นะคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับปี สองพันสิบเก้า นะ รุ่น หนึ่งจุดห้า มิดนะครับรุ่นกลางนั่นเองนะครับมิดก็คือ middle นะครับ นะคันนี้นะครับ ราคานะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่รักและชอบใน Vios นะครับแนะนำเลยนะคันนี้นะครับ สวยนะครับตอนนี้ก็ไม่มีผลิตแล้วนะนะฮะเป็นรถหายากไปแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vios นะใครหาอยู่นะครับอยากได้นะเป็นรถในฝันของใครหรือเปล่านะครับ มาดูคันนี้นะสวยๆนะครับราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผ่อนก็ เริ่มต้นนะครับประมาณ เจ็ดพัน นะครับนะ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับ นะ อ่ะไปดูคันถัดไปกันคันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris นะครับ Toyota Yaris รุ่น หนึ่งจุดสอง G Plus นะครับ หนึ่งจุดสอง G Plus นะปี สองพันสิบเก้า นะครับก็สีขาวสวยๆแบบนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับ กับราคาเนี่ย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเป็น Yaris ห้าประตูนะห้าประตูนะครับ ผ่อนเริ่มต้นก็ เจ็ดพัน กว่าบาทเช่นกันนะครับนะสวยๆนะครับลองมาดูกัน นะคันนี้ก็ Yaris เช่นกันนะครับเป็นอีกโฉมหนึ่งนะโฉมปัจจุบันนะครับโฉมปัจจุบัน นะฮะสำหรับตัวห้าประตูนะครับย้ำนะสำหรับตัวห้าประตูนะครับ นะสวยๆนะครับแบบนี้สีขาวแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆโรงงานนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยนะครับรถปีเดียวนะไมล์วิ่งน้อยมากๆนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ ราคาเพียง สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นก็ เจ็ดพัน กว่าบาทเช่นกันนะครับคันนี้นะสวยๆนะครับไปดูคันถัดไปกันต่อนะฮะคันถัดไป คันนี้เป็น Mazda สอง นะครับ Mazda สอง Skyactiv นะครับ รุ่น หนึ่งจุดสาม Sport นะครับ High Connect นะ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะ สวยๆ นะครับ สวยๆ นะ สีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกนะ ดีไซน์สปอร์ตนะครับ ภายใน สวยทันสมัยนะครับ กับราคาเพียงนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด นะครับ นะ สวยๆ แบบนี้นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นก็ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ หรือ หกพัน ปลายๆนะครับ ขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยและเครดิตของคุณลูกค้านะครับ นะ สวยๆ นะครับ อ่า คันถัดไปนะครับ เป็น Honda City นะ Honda City นะครับ โฉมปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้รุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ สีเทาเข้มๆแบบนี้นะ กับราคานะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็พอเริ่มต้นนะฮะ ประมาณ ห้าพัน ปลายๆนะฮะ ห้าพัน ปลายๆนะครับ พอเริ่มต้นนะครับ นะ สวยๆนะครับ ถัดไปนะครับเป็น Mitsubishi Attrage นะครับ Mitsubishi Attrage นะโฉมปัจจุบันนะครับ สวยๆแบบนี้นะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ สีเทาแบบนี้นะ ราคา ถูกมากๆนะ ราคาถูกมากๆนะครับ เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะ ปีใหม่มากๆเลยนะครับ วิ่งก็น้อยนะฮะ ปีก็ใหม่นะครับ คันนี้วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ นะ ผ่อนก็ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เริ่มต้นนะ ถูกๆนะครับ อ่ะ คันถัดไปนะครับ คันนี้เป็น D-Max นะครับ D-Max ตัว All New นะครับ โฉม All New นะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นตัว สองจุดห้า แซด Cab ตัวเตี้ยนะฮะ สองจุดห้า แซด Cab ตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่รักชอบในโฉมนี้นะครับ กับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะ แนะนำเลยนะฮะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนก็ประมาณ หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นนะครับ แถวๆนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ นะ สวยๆ นะครับ ถัดไปคันนี้นะฮะเป็น D-Max นะครับ D-Max โฉมปัจจุบันเลยนะโฉมปัจจุบันนะครับนี่โมเดลปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถามว่ามีข้อแตกต่างอะไรให้ดูนะฮะนี่ ตัวกระจังหน้านะครับจะแบ่งเป็นสองชั้นสองสีแบบนี้นะครับก็คือตัวโมเดล สองพัน ยี่สิบสอง นะครับ นะถ้าเป็นตัวก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวนะสีเดียวนะครับ ยาวๆนะครับสีเดียวยาวๆอันนี้จะแบ่งเป็น สองสี นะครับ นะ อันนี้ก็ใหม่ๆเลยนะฮะรถ ไม่ถึงปีนะครับอายุไม่ถึงปีนะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถใหม่ๆนะ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับราคาเบาๆฟรีดาวได้ด้วยนะข้อพิเศษนะครับสำหรับรถมือสองนะคุณสามารถฟรีดาวได้นะครับถ้าไปป้ายแดงเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คุณลูกค้าก็ต้องดาวนะครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งนะครับสำหรับรถมือสองโฉมใหม่ๆนะฮะ คันนี้ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นก็ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เก้าพัน กว่าบาทนะ ใครทำงานบริษัทนะครับเงินเดือนหมื่น สักหมื่นแปดขึ้นไปนะครับหมื่นแปดขึ้นไปเนี่ยออกคนเดียวฟรีดาวได้ด้วยนะ นะครับ อ่ะไปดูกันต่อดีฟา คันนี้นะครับรถเก๋งกันบ้างนะเป็นรถ Suzuki Swift นะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับปี สองพันสิบเก้า นะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใหม่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะลองมาดูกันก่อนนะฮะ ถัดไปเป็น Nissan March นะสีแดงนะครับ Nissan March นะคันนี้ก็ปีใหม่เช่นกันนะครับปี สองพันสิบเก้า เลยนะฮะรุ่น หนึ่งจุดสอง อี นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเนี่ยประมาณ ห้าพัน เท่านั้นเองนะครับผ่อนประมาณ ห้าพัน นะถูกๆนะครับ นะ ได้รถสวยๆปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับนะแนะนำเลยนะลองดูกันนะครับ ถัดไปเป็น Honda City นะ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส นะครับปี สองพันสิบแปด นะคันนี้นะฮะ ราคานะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับถือว่าวิ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะขับขี่ดีนะฮะสำหรับ Honda City นะ ถัดไปนะครับรถผู้บริหารนะครับ นะคันนี้นะฮะ Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นะ สวยๆนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่น นะฮะ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ สนใจก็ลองมาดูมาชมกันนะครับ นะ อ่า ใกล้หมดแล้วนะ เหลืออีกไม่กี่คันนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กันหน่อย คันนี้เป็น Revo นะ Revo ปีใหม่ๆนะครับ ปีใหม่ๆนะ ปียี่สิบสองนะครับ คันนี้ไม่แค่ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไม่ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สวยๆนะครับ นะ สวยๆนะครับ นี่นะฮะ เป็นกระบะแคปตัวสูงนะครับ กระบะแคปตัวสูงนะฮะ นะ ราคาเท่าไหร่นะฮะ หก หกแสนต้นๆนะครับ หกแสนต้นๆนะคันนี้นะครับ นี่นะฮะ สนใจก็มาดูมาชมกันนะครับ สีดำนะ แคปตัวสูงวิ่งแค่ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยมากๆนะ ถัดไปครับคันนี้เป็น สี่ ประตูสีขาวมุกนะครับ ตัว ท็อปนะครับ ตัวท็อปนะ คันนี้เป็น ตัว สองจุดสี่ High นะครับ สองจุดสี่ High สีขาวมุกนะครับ สี่ ประตูตัวสูงนะ ปี ปีอะไรนะฮะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆเลยนะ นี่จอดคู่กันนะครับ สีดำเป็นแคปนะ สีขาวเป็นสี่ประตูนะครับ อ่า ไปดูโฉมเก่ากันบ้างนะครับ โฉมเก่าแต่ดูไม่เก่านะฮะ สำหรับ Revo คันนี้นะฮะ คันนี้เป็น Revo นะ ตัว สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นกระบะแคป ตัวสูงนะครับ แคปตัวสูงนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะ สวยๆแบบนี้นะครับ นะ ราคา เอ่อ ห้าแสนปลายๆนะครับ ห้าแสนปลายๆนะนี้นะครับ นะ ใครสนใจก็ลองมาดูมาชมกันก่อนนะฮะ มาดูมาชมกันนะครับ กระบะแคปยกสูงนะครับ ถัดไปนะ คันนี้นะครับ เป็น สี่ ประตูนะ สี่ ประตูนะครับ สำหรับ นิสสัน นาวาร่า นะครับ เป็นตัว สองจุดห้า วี นะ ยกสูงนะครับ ตัว Caliber นะครับ นะ ก็ออปชันเนี่ยให้มาท่วมๆเลยนะครับ ที่เด่นๆเนี่ยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ดูได้รอบคันเลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องข้างๆนะครับ นะ สวยนะครับสวยมากๆนะราคาไม่แพงด้วยนะครับปี สองพันสิบเก้า นะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะกระบะสุดคุ้มนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ คุ้มจัดเลยนะคันนี้นะฮะใครได้ไปใช้งานนะครับ ถัดไปนะฮะดูตัว Limited กันบ้างนะครับคันนี้ Nissan Navara นะครับ สองจุดสี่ นะ ตัว Black Edition นะครับสี เทาสว่างสว่างแบบนี้นะครับตัดดำตัดส้มนะครับสวยๆนะครับเป็นกระบะแคปนะกระบะแคป นะครับ นะคันนี้ปีอะไรนะฮะคันนี้ปี ปีอะไร ปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ เป็นตัว All New นะครับกระบะ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวรอเฮียผมเปิดราคาอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ซื้อมาล้างทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กให้หนึ่งชุดนะครับ โหลดให้นะสวยๆนะครับแล้วเดี๋ยวดู ราคากันอีกทีหนึ่งนะในหน้าเพจนะครับ นะว่าเปิดราคาขายเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการอัปเดตสต็อกณวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นใหม่นะโปรดีนะฮะส่งท้ายปีนะครับก็ ใครที่เลือกซื้อรถกับเรานะครับก็มีโปรโมชั่นนะให้เลือกนะครับ สองแบบนะครับก็แบบที่หนึ่งนะครับเป็นการช่วยผ่อนนะช่วยผ่อนนะครับ นานสิบสองเดือนกันเลยนะนานสิบสองเดือนนะครับ สำหรับใครที่แบบรายได้ยังติดขัดอยู่นะฮะหรือยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ อยากให้ทางร้านช่วยนะฮะก็ช่วยผ่อนนะครับสิบสองเดือนนะ เป็นลักษณะช่วยนะครับไม่ได้จ่ายเต็มทุกงวดนะ ช่วยนะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดคุยกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ แล้วก็อีกโปรหนึ่งนะฮะที่ให้คุณลูกค้าเลือกได้นะครับก็เป็นส่วนลดนะครับส่วนลดอันนี้ก็คือเอามาลด ในเรื่องของเงินดาวน์นะครับหรือว่า ลดราคารถ ของเรานั่นเองนะครับ ก็จริงๆเนี่ยเราขายหน้าป้ายก็ถือว่าถูกแล้วนะครับนะราคาถูกอยู่แล้วนะราคาหน้าป้ายนะครับ แต่โปรเนี้ยเรามาช่วยลูกค้านะครับจะได้แบบ เอ่อแทนที่จะ ออกรถต้องเสียตังค์นะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์หรือว่าในเรื่องของการผ่อนเนี่ยก็ผ่อนลดลงนะครับผ่อนเบาลงนะก็สบายๆนะครับ รถ ส่วนรถตรงนี้ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับในส่วนของเฮียเรานะฮะว่าคันนั้นที่ลูกค้าสนใจเขาจะลดให้เท่าไหร่นะครับ ก็มาคุยดูแล้วกันนะครับตรงนั้นนะ อ่ะโอเควันนี้ก็อัปเดตกันประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจนะก็แวะเวียนกันเข้ามานะครับเปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุดนะครับ นะเปิดทุกวันนะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ โอเคนะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่นะโอกาสหน้านะครับจะมา ไลฟ์สดวันไหนนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็ติดตามรับชมกันที่หน้าเพจ Facebook ละกันนะครับใครที่ดูย้อนหลังใน YouTube ก็ขอฝากกด ไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับใกล้จะ ห้าพัน ผู้ติดตามแล้วนะครับ นะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะไว้พบกันใหม่ละกันนะครับโอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ